สวัสดีครับ ขอต้อนรับไปช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าววงการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะแต่มีอัปเดตเรื่องของอนาคตนะครับผมเชลซีกับฝั่งของนิโก้วิลเลียมส์ด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะอองลีนะครับผมตำนานของทีมชาติฝรั่งเศสมีการพูดถึงรุ่นน้องอย่างเอกิติเก้นะว่าเฮ้ย ดีก็ไม่มั่นใจเขาเหมือนกัน <laughs> เอาจิบหายเดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็เกป้าอาจจะได้ย้ายไปอยู่ที่อาร์เซนอลก็เป็นไปได้นะครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมที่อันนี้แน่นอนก่อนเลยขอพูดถึงคนนี้ก่อนนิโก้วิลเลียมส์ครับผมเมื่อวานเนี่ย เหมือนช่วงนี้เนี่ยโรมาโน่ก็น่าจะทำงานเยอะเนาะช่วงนี้นะครับผมก็ไปให้สัมภาษณ์กับดาสนะครับผมอ่านอ่านผิดขออภัยนะดานส์อาจใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นเหมือนแบบเป็นเป็นช่วง YouTube เป็นช่วงแบบช่วงทำคลิปของตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นะแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่พูดถึงเชลซีนะครับผมกับนิโก้วิลเลียมด้วยนะฝั่งของโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยต่างก็มีความสนใจในตัวนิโก้วิลเลียมนะแล้วก็ยกให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งตลาดซื้อขายนี้ทั้งสองสโมสรเนี่ยพร้อมจะทุ่มข้อเสนอแบบบ้าคลั่งทางการเงินเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีสโมสรใดไฟเขียวนะครับผมที่จะเดินหน้าดีลนี้อย่างจริงจังนะเพราะว่าฝั่งของนิโก้วิลเลียมเนี่ยยังรู้สึกสบายใจกับการใช้ชีวิตในสเปนนะแล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาใหม่กับต้นสังกัดอยู่ด้วยเหมือนกันณตอนนี้ คือไม่รู้ว่าเป็นกระแสหรือเปล่าเพราะว่าในนัดที่เจอกับฝรั่งเศสก็เล่นได้ดีเออก็เหมือนโชว์ของได้เยอะเหมือนกันเลยประมาณนี้เชลซีก็อยากได้อยู่แล้วคือถ้ามานั่งแกะลงไปจริงๆอ่ะแมตต์ลอเคยพูดว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยนิโก้วิลเลียมน่าอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปอนด์นะถ้า สามแสน ปอนด์จริงๆเคยเคยคำนวณได้ฟังไปแล้วถ้าหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ก็น่าจะเป็นเงินที่ได้รับอยู่ณปัจจุบันนะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เชลซีคงจะต้องมานั่ง ดูดดีดดูดว่ะดีดลูกคิดกันหน่อยว่าว่าจะต้องจ่ายยังไงให้มันเหมาะสมที่สุดอย่างที่ฝั่งของแมตต์ลอเคยพูดว่าโอ้โหถ้าดีลนี้มันจะเกิดขึ้นเนี่ยไอ้โครงสร้างการจ่ายค่าเหนื่อยอะไรประมาณนี้มันจะต้องมีมันจะต้องมี creative idea ที่ดีมากๆนะต้องมีโอ้โหมีการเล่นมีข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันที่จะดึงดูดนักเตะด้วยนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูกันนะคำว่าบ้าคลั่งเนี่ยยังมีคำถามอยู่นะว่าโอ้โหกับโอซิเมนเอยหรือว่าจะเป็นอย่างโยเคเลสเอยที่เหมือนต้องการค่าเหนื่อยมากขึ้นหรือแม้กระทั่งไมค์เมยองเนี่ยมึงยังขี้ตืดกับเขาเลยกับนักเตะอย่างนิโก้วิลเลียมเนี่ยที่ต้องค่าเหนื่อยมันจะต้องแบบอัปเกรดแล้วก็แพงขึ้นไปยกระดับประมาณอย่างเงี้ยเชลซีจะเอาที่ไหนมาจ่ายนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันกับการที่ตัวเองพยายามจะรัดเข็มขัดให้ดีขนาดนี้นะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูว่าเชลซีกับนิโก้วิลเลียมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ อ้าวแล้วก็อย่างที่พูดไปนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น จริงๆเป็นความเห็นเป็นเขาเรียกนะเป็นการบอกเล่านะของไมก้าริชาร์ดนะครับผมก็คือเขาเนี่ยทำงานร่วมกันกับเทียรี่อองลีนะแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องของเอกิติเก้นี่แหละเอ้ยสไตล์เป็นยังไงนะครับผมไมก้าริชาร์ดเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าในเรื่องของเอกิติเก้เนี่ยผมเนี่ยคุยกับอองลีนะเกี่ยวกับเขาเนี่ยหลายครั้งเลยเขาบอกว่าเขาเนี่ย เอาอองลีต้องบอกอองลีเนี่ยบอกว่าเอเกติเก้เนี่ยไม่ใช่นักเตะที่น่าหงุดหงิดอะไรขนาดนั้นนะแต่ในบางจังหวะเนี่ยเขาก็จะดูเก่งมากๆแล้วอีกนาทีต่อมาเนี่ยกลับกลายทำเรื่องง่ายๆเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะแต่อองลีก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจูนติดนะครับผมอนาคตในการค้าแข้งของเขาเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นและเพดานของเขามันจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะ คือฟังแบบนี้อองลีก็บอกลีไม่แน่ใจ <laughs> ถูกป่ะเออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องคนนี้จะเป็นไงแต่ถ้าสมมติเอาที่อองลีวิเคราะห์มาแบบนี้เออมันให้กลิ่นอายเหมือนนิโคลัสแจ็กสันเหมือนกันนะมีบางจังหวะที่เล่นได้ดีมากๆเอาชิบหายบางจังหวะต่อมาเล่นพลาดซะอย่างนั้นเห็นได้ชัดเลยจากนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกยิงประตูเข้าไปไม่ใช่ไม่ได้ใช้หัวเลยนะใช้อกยิงเข้าไปแล้วก็ในจังหวะต่อมาแตะบอลลั่นไปเข้าทางอาเดรียนอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันเห็นได้ชัดเนาะแล้วเราต้องการนักเตะแบบนี้มาอยู่ในทีมอีกหรือนึกออกปะนั่นคือคำถามว่ามันจะสร้างความปวดหัวให้กับนักเตะเพื่อนร่วมทีมรวมถึงแฟนบอลด้วยหรือเปล่านะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมมีอองลีเนี่ยมาพูดแล้วนะว่าเปรยๆมาแล้วว่าไอ้ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้ฟอร์มไม่ได้นิ่งเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเชลซีกับเอกิติเก้เนี่ยสุดท้ายมันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ โอเครายงานต่อไปนะครับผมพูดถึงเกป้าลิซาบาลาก้าหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานนะจาก The Athletic ยู เค นะครับผมโดยเจมส์แม็กนิโคลัสนะครับผมมีการพูดถึงนะบอกว่า ห้า ล้านปอนด์ที่จะเป็นค่าฉีกสัญญาของฝั่งเกป้าลิซาบาลาก้าเนี่ยฝั่งอาร์เซนอลสนใจขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมอ่ะ รายงานจาก Athletic ยู เค เนี่ยพูดว่ายังไงนะเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ตั้งเป้านะครับผมให้เกป้าลิซาบาลาก้าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองคนใหม่ในซัมเมอร์นี้หลังพลาดตัวนะครับผมในการคว้าตัวโจนกาเซียนะที่จะย้ายไปบาร์เซโลนานะโดยมองว่าเกป้าเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะในเรื่องของทั้งประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกรวมถึงแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในราคาที่จับต้องได้เนื่องจากว่ามีค่าฉีกสัญญาเนี่ยเพียงห้าล้านปอนด์กับเชลซีนะแม้ว่าเกป้าเนี่ยจะทราบดีนะครับผมว่ามีดาบิดรายานะครับผมที่ยังคงยึดตำแหน่งมือหนึ่งอยู่นะแต่ก็พร้อมนะจะเปิดรับนะครับผมในแนวทางจากอาร์เซนอลซึ่งกำลังเร่งเจรจานะเพื่อโน้มน้าวเนี่ยให้เขาย้ายมาร่วมทีมนะขณะที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะจบฤดูกาลกับบอร์นมัธนะครับผมด้วยผลงาน สามสิบห้า นั้นเนี่ยทำไปได้เก้า clean sheet นะและน่าจะมีทางเลือกจากหลายสโมสรในตลาดนี้ด้วยเหมือนกัน ผมว่าเกป้าอย่างที่บอกยังไงก็น่าจะได้ย้ายนะไอซานเชสอีกคนก็น่าจะได้ย้ายเหมือนกันเพราะว่าเราต้องกลุยทางให้กับฝั่งของเมยองที่มันจะเข้ามาด้วยเหมือนกันแต่กรณีที่ว่าเมยองต้องเข้ามาด้วยนะถ้าเคลียร์เกป้าได้เคลียร์ซานเชสได้ยังไงเมยองเข้าแน่ๆนะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเกป้าจะไปจบที่อาร์เซนอลหรือเปล่านะครับผมก็ต้องต้องรับสภาพนะรับสภาพกับการที่จะเป็นเอ่อมือสองเป็นตัวเลือกแทนของดาบิดรายาด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเกป้ากับอาร์เซนอลจะเกิดขึ้นหรือเปล่ารอติดตามไปพร้อมกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ค่ะจะไปที่สี่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ไปตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะเมื่อวานเนี่ยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับผมเรื่องของชาโลบานะแต่เป็นรายงานจากเบนโดนี่นะครับผมที่อยู่ในเหงือของจาลูก้าดิมาซิโอนะบอกว่าอย่างที่บอกนะครับผมก็คือมีแมตต์ลอเนี่ยมา confirm เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมบอกว่า ฝั่งของนาโปลีเนี่ยสนใจเทรเวอร์ชาโลบาจริงๆด้วยเหมือนกันนะครับผมมีการบอกว่ายังไง แมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเทรเวอร์ชาโลบากองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีของเชลซีเนี่ยที่เพิ่งถูกได้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปนะครับผมได้รับความสนใจนะจากนาโปลีนะแล้วก็มีจากแชมป์เซเรียอาล่าสุดนะครับผมโดยมีอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยอดีตกุนซือเชลซีและปัจจุบันเนี่ยเป็นเฮดโค้ชนะครับผมของนาโปลีอยู่นะต้องการจะดึงนะครับผมชาโลบาไปร่วมทีมเพื่อเสริมแกร่งในการลุยศึกลีกนะครับผมแล้วก็แชมเปี้ยนลีกด้วยแม้ว่าเชลซีเนี่ยจะพอใจฟอร์มการเล่นและทัศนคติของเขาเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากการยืมตัวที่คริสตัลพาเลซนะและก็ไม่ได้ต้องการขายแล้วก็ไม่สาแต่ก็ไม่สามารถรับประกันตำแหน่งตัวจริงให้ได้นะเนื่องจากว่าเวสลี่โฟฟาน่าเนี่ยถ้ากลับมาจากอาการบาดเจ็บนะครับผมน่าจะยืนคู่กับรีวายโควิลนะมีความเป็นไปได้นะครับผมในการเสริมนะของทางฝั่งกองหลังนะครับผมฝั่งซ้ายอีกคนนึงด้วยทำให้อนาคตของชาโลบาเนี่ยขึ้นอยู่กับเขานะว่าต้องการจะลงสนามสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับผมหรือก็ไม่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อรักษาตำแหน่งของเขานะเพราะต้องการจะติดทีมชาตินะครับผมไปลุยในศึกฟุตบอลโลกด้วยเหมือนกันนะซึ่งหากเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจย้ายเพื่อหาโอกาสในอังกฤษนะครับผมและเชลซีเนี่ยได้รับข้อเสนอที่ดีนะสโมสรก็ไม่สามารถขวางได้นะโดยเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ระหว่างการรับใช้ทีมชาตินะครับผมว่าสำหรับผมเนี่ย ผมแค่มองโฟกัสกับปัจจุบันนะแล้วก็ปล่อยเสียงรบกวนในเรื่องของอนาคตเนี่ยไว้ข้างนอกแบบนั้นแหละนะครับผมก็เหมือนขอโฟกัสกับทีมชาติก่อนเพิ่งจะได้ติดทีมชาติครั้งแรกรู้สึกสนุกมากๆด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยชาโลบาจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนหรือจะอยู่ที่เชลซีต่อรอติดตามไปด้วยกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปไปพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองหน่อยแล้วกันนะครับผมกับเชลซีนะประกาศ partner ใหม่อีกแล้วนะ partner มึงเยอะเหลือเกินแต่มึงยังไม่ประกาศเสื้อคาดอกใหม่สักเขาเลยนะสปอนเซอร์คาดอกใหม่สักทีนะครับผมรายงานนะจากเชลซี Official เลยนะครับผมบอกว่าโมสันครูนะครับผมจะกลายเป็น partner เบียร์คนใหม่ของเชลซีนะมีการบอกว่ายังไงเชลซีเนี่ยประกาศการร่วมมือระยะยาวกับโมสันครูนะครับผม Beverage Company นะโดยจะนำแบรนด์เบียร์ชื่อดังนะครับผมอย่างคาร์ลิงเนี่ยกลับมาสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะแล้วก็มีคิงมีโดด้วยนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป ซึ่งนับว่าเป็นการหวนคืนของแบรนด์ที่เคยเป็นพันธมิตรกับสโมสรในยุคปี เก้าสิบ นะแล้วก็มีความสัมพันธ์นะครับผมกับวงการฟุตบอลมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีนะโมสันครูเนี่ยจะนำเสนอผลิตภัณฑ์เบียร์นะครับผมทั้งหมด สิบเอ็ด รายการเลยนะครับผมและทีนี้เนี่ยนอกจากนั้นแฟนบอลเนี่ยจะยังได้เห็นนะครับผมกิจการด้านการโปรโมตตลาดการตลาดต่างๆนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษจากคาร์ลิงทั้งในอังกฤษและก็ต่างประเทศนะรวมถึงการปรับปรุงนะครับผมในแบรนด์ต่างๆด้วยนะซึ่งจะเกิดที่เชลซีเนี่ยแหละและจะมีประสบการณ์ที่ทันสมัยและก็ครอบคลุมตลอดทั้งปีเลยนะครับผมทีนี้ โบลิเวอร์โบเดนนะครับผมผู้อำนวยการของฝ่ายขายของ partner ของเชลซีนะครับผมบอกว่าเราเนี่ยยินดีต้อนรับโมสันครูนะครับผมสู่ครอบครัวพันธมิตรของเราด้วยการประสบการณ์ที่ยาวนานในแวดวงกีฬานะโมสันครูนะครับผมจะช่วยยกระดับนะประสบการณ์วันแข่งให้กับแฟนบอลอย่างเราได้แน่นอนมากๆขณะที่เครฟฟาวเลอร์เคฟฟาเวลนะครับผมผู้อำนวยการนะของโมสันนะครับผมโมสันครูนะมีการบอกว่าเราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากนะที่ได้เป็นพันธมิตรเบียร์อย่างเป็นทางการให้กับเชลซีนะเราเนี่ยลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะเพื่อมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับแฟนบอลนะพร้อมทั้งมีกิจกรรมและก็โปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับแฟนสิงห์บลูทั่วโลกในปีหน้าด้วยเหมือนกันนะอ่ะปิดผิดรูปซะงั้นอ่ะโอเคอย่างที่บอก อย่างที่บอกนะครับผมก็คือ เอ่อช่วงนี้ก็คงหาเงินเก่งนั่นแหละเนาะฝั่งของเชลซีนะครับผมก็คงเดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้เอ่อจะมีสปอนเซอร์คาดอกใหม่เมื่อไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะตอนนี้ก็เป็น partner รอบๆสนามไปก่อนนะครับผมหาเงินเก่งเหลือเกินอย่างที่บอกนะทีมเชลซีในช่วงนี้นะครับผมอ่ะโอเคเมื่อกี้แม่งปล่อยไปตั้งนานไม่ทันดูไอ้ชิบหาย อ่ะกับอันนี้นะครับผมฝั่งของเชลซีเตรียมเตรียมที่จะพลาดนะหนึ่งในกองหน้าที่หวังไว้แล้วนะครับผมนั่นก็คือเบนจามินเซสโก้นะน่าจะเป็นอาร์เซนอลนี่แหละมีรายงานจากเบนเจคอบนะครับผมแล้วก็ฟาบิโอโซโรมาโน่นะครับผมเบนเจคอบเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังคงเดินหน้าเจรจากับอาร์เบไลซิกนะในเรื่องของการคว้าตัวเบนจามินเซสโก้นะโดยคาดว่าอาจจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ซึ่งเซสโก้เองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเช่นกันขณะเดียวกันวิกโตโยเคเรสนะครับผมก็ยังคงอยู่ในข่ายพิจารณาด้วยเหมือนกันนะโดยตอนนี้นะครับผมอังเดรียแบต้าต้องการจะเก็บทางเลือกไว้หลายๆทางก่อนนะก่อนจะตัดสินใจยื่นข้อเสนออย่างจริงจังแต่ในตอนนี้การพูดคุยกับเซสโก้เนี่ยถือว่ามีความคืบหน้ามากกว่าด้วยเหมือนกัน รายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่ามีรายงานนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังเดินหน้าในการเจรจาคว้าตัวเบนจามินเซสโก้อย่างจริงจัง หลังมีการพูดคุยเบื้องต้นที่ชัดเจนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะการเจรจาระหว่างทั้งทุกฝ่ายเนี่ยนักเตะและก็สโมสรเนี่ยกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีข้อตกลงเกิดขึ้นนะแต่ก็ยังไม่คาดหวังนะครับผมว่าจะเกิดขึ้นภายในสุดสัปดาห์นี้แต่ถือว่าเป็นดีลที่กำลังมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกัน เออมันก็น่าจะเสร็จอาร์เซนอลแล้วแหละเนาะเชลซีก็ไม่มีข่าวเลยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเหมือนกันแต่ก็เงียบไปนะแล้วก็มีข่าวว่าอาร์เบไลซิกเนี่ยอัพค่าตัวขึ้นมาด้วยเชลซีก็เลยถอยจากเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยกับเซสโก้จะมีข่าวเมื่อไหร่และจะปิดดีลกันได้หรือเปล่ารอติดตามกันนะครับ ยังอยู่ที่ลอนดอนเหนือนะครับผมจะเป็นข่าวร้ายของแฟนสเปอร์นะครับผมนั่นก็คือนาแอนส์นะถูกปลดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อคืนนะครับผมก็ ทำให้เห็นเหมือนกันนะว่า ได้แชมป์แล้วก็ไม่พอไม่พอสำหรับดานิเอลเลวีเหมือนกันนะครับผมแฟนบอลสเปอร์ก็คงหงุดหงิดเหมือนกันนะครับผมอ่ะอย่างที่บอกนะมีรายงานนะว่าแอนจ์ ปอสเตโคคลูนะครับผมถูกปลดนะออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ดานิเอลเลวีประธานสโมสรนะใช้เวลาในการตัดสินใจมาตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยเหมือนกัน ก็ตามข่าวก็น่าจะเป็นโทมัสแฟรงค์เนาะกุนซือของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมที่จะมาคุมทีมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมว่าหน้าตาของโค้ชคนใหม่จะเป็นยังไงแล้วก็นาแอนช์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนเออถ้ามีเพื่อนผมที่เป็นแฟนแฟนอินเตอร์นะก็มีผู้แซวเหมือนกันอู้ปลดเร็วไปนิดนึงนะไม่งั้นได้นาแอนช์มาแทนคิวูแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอดูนะว่าอนาคตของนาแอนช์เนี่ยจะไปอยู่ที่ทีมไหนถ้ามองในมุมของนาแอนช์เนี่ยน่าเสียดายนะได้แชมป์ไอ้เหี้ยได้แชมป์ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยยังไม่พอนะครับผมประธานสโมสรยังไม่พอใจนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตเนี่ยสเปอร์จะได้กุนซือคนไหนมาร่วมทีมนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นไงวันนี้เชลซีพร้อมทุ่มเงินคว้าวิลเลียมยังคาใจอยู่นะมึงจะทุ่มยังไงวะอยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจริงจังแค่ไหนนะครับผมแล้วก็อองรีไม่มั่นใจฝีเท้าเอกิติเก้อ้าวก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมาประจบกันได้หรือเปล่านะเอกิติเก้กับเชลซีนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายคิดว่าอาร์เซนอล จะได้ฝั่งของเกป้าไปร่วมทีมหรือเปล่าคิดยังไงคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมหลักคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินทร์มีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ